ห้าเรื่องสั้นสยองขวัญที่ควรฟังสักครั้งในชีวิต ปี สองพันยี่สิบห้า เรื่อง ห้องเบอร์ สี่ศูนย์สี่ ที่ไม่มีในแผนผังโรงแรม ผมชื่ออีวาน นักท่องเที่ยวแบกเป้ชาวฝรั่งเศส ผู้ชื่นชอบญี่ปุ่นในแบบลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่โตเกียวหรือเกียวโต แต่หมายถึงเมืองเล็กๆที่หล่นหายจากโบชัว ฤดูใบไม้ร่วงปีนั้น ผมเดินทางมาที่เมืองเล็กๆ ที่มีชื่อว่าอาซาคามิ ในจังหวัดนารา หมู่บ้านที่ไม่มีข้อมูลใน Google Map และต้องต่อรถเมล์สายเดียวที่วิ่งวันละสองรอบเข้าไป ผมเจอโรงแรมเก่าๆแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า อาคิซาโตะเรียวกัง เป็นเรียวกังขนาดเล็กสี่ชั้น ที่มีความดิบของไม้ หิน และกลิ่นชาเก่าๆปะปนกับกลิ่นฝุ่น มันไม่มีรีวิวใน Agoda หรือ TripAdvisor แต่ผมเจอมาในเว็บบล็อกญี่ปุ่นเก่าที่เขียนเอาไว้ว่า ถ้าอยากหลีกหนีโลก ห้องเบอร์ สี่ศูนย์สี่ จะให้คำตอบคุณ ผมไปถึงโรงแรมตอนเย็น พนักงานหญิงวัยกลางคนทักทายอย่างสุภาพ แต่ดูมีอะไรในแววตา เมื่อผมยื่นใบจองให้ เธอเงียบไปชั่วครู่ ก่อนที่จะเอ่ยว่า คุณจองไว้ห้อง สี่ศูนย์สี่ เหรอคะ ใช่ครับ ผมยิ้ม เธอพยักหน้าอย่างเชื่องช้า แล้วเรียกพนักงานชายคนหนึ่งมารับหน้าที่พาไปที่ห้อง เราเดินขึ้นบันไดไปถึงชั้นสี่ ห้องทุกห้องมีป้ายเลขทองเหลืองสลัก สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สอง แล้วก็ สี่ศูนย์สาม และถัดจากนั้นคือช่องว่างของผนังไม้เรียบ ไม่มีป้าย ไม่มีประตู ผมหยุดเดิน สี่ศูนย์สี่ ล่ะครับ พนักงานชายไม่ตอบ เขายืนเงียบอยู่หน้าช่องผนังนั้น แล้วใช้นิ้วเคาะลงไปสามครั้ง ประตูปรากฏขึ้น ไม่ใช่ประตูไม้ แต่เป็นประตูสีดำด้าน ไม่มีลูกบิด ไม่มีป้ายเลข เขาโค้งให้ผม แล้วยื่นกุญแจที่ไม่มีพวงใดๆ ก่อนจะเดินจากไปในทันที โดยที่ไม่พูดอะไรเลย ข้างในห้องเงียบสนิท ไม่มีนาฬิกา ไม่มีโทรทัศน์ ไม่มีแม้แต่โทรศัพท์บ้าน แสงไฟจากโคมกระดาษสว่างแค่พอเห็นเตียง เสื่อทาทามิ และกระจกเงาใบใหญ่ตรงหัวเตียง เมื่อผมหย่อนตัวลงบนฟูก เสียงจากชั้นล่างก็เงียบลงทันที เหมือนโรงแรมทั้งหลังไม่มีใครอยู่เลย นอกจากตัวผมแล้วก็ห้องนี้ ผมเริ่มสังเกตว่า ทุกครั้งที่ผมขยับร่างกาย กระจกเงาตรงหัวเตียงจะกระพริบเล็กน้อย เหมือนภาพสะท้อนดีเลย์ไปหนึ่งวินาที แต่เมื่อจ้องมองตรงๆ มันจะกลับมาเป็นปกติ ผมคิดว่าอาจจะเหนื่อยจากการเดินทาง จึงเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ แต่ในกลางดึก ผมสะดุ้งตื่นเพราะเสียงเคาะประตู แต่มันเป็นเสียงจากฝั่งในห้อง ไม่ใช่จากภายนอก ผมหันไปมองกระจก แต่ภาพสะท้อนกลับไม่มีผมอยู่บนเตียง ในนั้นมีเพียงห้องว่างเปล่า และเงาดำที่กำลังเดินเข้ามาใกล้กระจกจากมุมมืดด้านหลัง ผมรีบคว้าของวิ่งออกจากห้องทันที แต่เมื่อเปิดประตู สิ่งที่อยู่ข้างนอกไม่ใช่ทางเดินชั้นสี่ มันคือทางเดินไม้โล่งยาวไม่มีที่สิ้นสุด มีประตูเรียงต่อกันเป็นร้อยบาน ทุกบานมีหมายเลขเดียวกันคือ สี่ศูนย์สี่ และทุกบานมีเสียงคนร้องให้ช่วยดังลอดออกมา ผมเดินไปจนสุดทาง พยายามเปิดประตูทุกบาน ไม่มีบานไหนเปิดออก กระทั่งผมหยุดอยู่ที่ประตูหนึ่ง ที่เสียงข้างในเป็นเสียงของผมเองกำลังร้องขออยู่ ทั้งเคาะ อ้อนวอน ขอให้ใครสักคนช่วย
ได้โปรด ผมติดอยู่ในห้อง สี่ศูนย์สี่
ผมมองไปที่กระจกในมือของตัวเอง เงาสะท้อนยังคงไม่ปรากฏตัวผม แต่มีร่างอื่นใส่เสื้อผ้าชุดเดียวกันกับผมกำลังยิ้มและกระซิบเบาๆว่า ห้อง สี่ศูนย์สี่ ไม่มีในแผนผังจริงๆนะ เพราะคนที่เข้าไปไม่มีใครได้ออกมาอีกเลยเรื่องสายที่ไม่ได้โทรกลับ ชื่อของฉันคือ ซาแมนธา ฮอลกิน ฉันอายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นนักบัญชีอิสระ ทำงานจากบ้านที่เมืองเล็กๆริมทะเลทราย บ้านของฉันตั้งอยู่ห่างจากถนนสายหลักไปเกือบหนึ่งไมล์ มันเงียบมาก และฉันชอบแบบนั้น แต่ในคืนหนึ่งเมื่อสองปีก่อน ฉันได้รับโทรศัพท์จากเบอร์ที่ไม่มีชื่อ แสดงหมายเลขว่า ศูนย์ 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 ตอนนั้นเป็นเวลาตีสามตรง และเสียงปลายสายก็คือเสียงของแฟนเก่าที่เสียชีวิตไปแล้ว แซม ขอโทษนะ ที่ไม่ได้โทรกลับวันนั้น ฉันแทบทำโทรศัพท์หล่น เพราะจำเสียงนั้นได้แม่น โคลิน แฟนเก่าฉันที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ตายไปเมื่อเกือบหกปีที่แล้ว ในคืนที่เขาเสีย เขาพยายามโทรหาฉันตอนตีสาม แต่ฉันเมาและกดปฏิเสธสายเขา แล้วเขาก็ไม่เคยโทรกลับมาอีกเลย จนกระทั่งวันนี้ โคลินเหรอ ฉันพึมพำ ปลายสายเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนที่เขาจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงแปลกๆ ครั้งก่อน ฉันโทรมาเธอไม่รับ ครั้งนี้ฉันรับสายแทนเธอบ้าง จากนั้นสายก็ตัดไป หลังจากคืนแรก ฉันเริ่มได้รับสายจากเบอร์นั้นทุกคืน เวลาเดิมตอนตีสามตรง ไม่มีเสียงพูดอีก มีแค่เสียงหายใจแล้วก็ตัดไป ฉันพยายามบล็อกสายนั้น บล็อกเบอร์ เปลี่ยนซิม เปลี่ยนมือถือ หรือแม้กระทั่งย้ายบ้าน แต่ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน โทรศัพท์จะดังเสมอในเวลาเดิม และเบอร์ ศูนย์ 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 จะปรากฏหน้าจอทุกครั้ง ฉันเริ่มนอนไม่หลับ เริ่มฝันเห็นโคลินทุกคืน ในฝันเขายืนอยู่ข้างเตียง ไม่พูดอะไร แค่จ้องหน้าฉัน แล้วยื่นโทรศัพท์มือถือที่จอแตกออกมาให้ฉันถือเอาไว้ ฉันเริ่มสังเกตว่า โทรศัพท์เครื่องนั้นเป็นเครื่องที่ฉันทำตกคืนนั้น ตอนเขาโทรมาหาครั้งสุดท้าย ฉันเริ่มสืบหาเรื่องของสายปริศนา จนได้เจอบล็อกของคนหนึ่งที่บอกว่าเคยเจอคล้ายกัน มีคนหนึ่งเขียนเอาไว้ว่า ถ้าเธอได้รับสายจากคนที่ตายไปแล้ว อย่ากดรับเด็ดขาดอีกครั้ง เพราะเมื่อรับสายกลับไป เธอจะกลายเป็นเสียงที่โทรหาคนอื่นแทน ฉันกลัวเกินกว่าจะอยู่นิ่งๆ จึงตัดสินใจไปพบกับแม็กซ์ เพื่อนเก่าของโคลินที่เป็นช่างเทคนิคโทรคมนาคม ฉันเอาเบอร์ให้เขาดู เขาทำสีหน้าอึ้ง ก่อนที่จะพูดว่า แซม เบอร์นี้มันไม่ได้มีอยู่ในเครือข่ายไหนเลย มันเป็นเบอร์วงจรปิดของสายสื่อสารฉุกเฉินเก่า ที่ถูกยกเลิกไปตั้งแต่ปีที่โคลินตาย ในคืนนั้น โทรศัพท์ของฉันดังขึ้นอีกครั้ง เวลาเดิมเป๊ะตอนตีสามตรง แต่ครั้งนี้ไม่มีเบอร์ ไม่มีเสียง ไม่มีแม้แต่แสงหน้าจอ มันดังขึ้นทั้งที่เครื่องยังปิดอยู่ และในครั้งนี้ ฉันไม่อาจทนได้อีกต่อไป ฉันกดรับสาย ฮัลโหล โคลินเหรอ ปลายสายตอบทันที ไม่ใช่ฉัน ถึงตาเธอโทรกลับแล้ว เช้าวันถัดมา โทรศัพท์ของฉันหายไปจากโต๊ะ แต่มีมือถือเครื่องเก่าอีกเครื่องหนึ่งวางอยู่แทน จอแตก แบตหมด ฝุ่นจับ ฉันหยิบมันขึ้นมา แล้วหน้าจอก็สว่างขึ้นเอง เบอร์เดียวที่ปรากฏขึ้น พร้อมตัวเลขเวลานับถอยหลัง มันนับถอยหลังสามชั่วโมง ฉันพยายามวางมันลง แต่เสียงในหัวก็เริ่มดังก้องขึ้นเรื่อยๆ รับสายเท่ากับเสียสติ ไม่โทรกลับ เท่ากับติดอยู่ในสายนี้ตลอดไป ฉันไม่รู้ว่าควรทำยังไงดี แต่ทุกวันตอนเวลาตีสาม ฉันได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังในหัว และภาพของเบอร์ที่ไม่มีใครตอบกลับ ซึ่งรอให้ฉันเป็นผู้โทรคนต่อไป เรื่อง ไกด์ทัวร์เงียบในเมืองร้าง ผมชื่ออีริก นักเขียนสารคดีท่องเที่ยวจากเนเธอร์แลนด์ ในช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิ ผมได้รับอีเมลแนะนำให้ลองทัวร์แนวใหม่ที่เพิ่งเปิดในยุโรปตะวันออก หัวข้อของมันก็คือ City of Silence เมืองที่หายไปจากแผนที่ ไม่มีเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ไม่มีบริษัททัวร์รับรอง แต่สิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจไปก็คือ มีเพียงเจ็ดคนต่อทริปเท่านั้น และไกด์จะไม่พูดแม้แต่คำเดียว จุดนัดพบอยู่ที่สถานีรถไฟเก่าชานเมืองปราก มีชายในชุดสูทสีเทายืนรออยู่ข้างรถบัสโบราณคันหนึ่ง เขาไม่พูด ไม่แนะนำตัว แค่แจกบัตรไม้แผ่นบางๆที่เขียนตัวเลข หนึ่งถึงเจ็ด ผมได้หมายเลขห้า คนอื่นๆที่ขึ้นรถมา ดูเหมือนจะไม่รู้จักกันเลย ไม่มีใครพูด ทุกคนดูเงียบ ดูพร้อมแล้วสำหรับอะไรบางอย่างที่ผมยังไม่เข้าใจ รถพาเราวิ่งผ่านป่าลึก ถนนลูกรัง และอุโมงค์ที่เหมือนจะไม่เคยมีใครใช้ จนถึงเมืองหนึ่งที่ไม่มีชื่อ ไม่มีป้าย ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ตึกปูนเปลือยเรียงกันแบบยุคโซเวียต หน้าต่างแตก ป้ายร้านซีด โรงเรียนล้มพัง แต่ที่แปลกก็คือ มันไม่มีฝุ่นเลย เหมือนมีใครทำความสะอาดทั้งเมืองนี้ทุกวัน ไกด์ของเราคือชายอายุประมาณห้าสิบปี ใส่สูทดำ หน้าตาเรียบเฉย เขาไม่พูด ไม่ชี้ ไม่สบตา แค่เดินนำเราไปเป็นจุดๆ ทุกครั้งที่เราหยุด เขาจะหันหน้าเข้าตึก จากนั้นก็ยืนนิ่ง เหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่างจากข้างใน ในคืนวันที่สอง สมาชิกหมายเลขสาม หญิงวัยกลางคน ไม่ลงมาร่วมกลุ่มตอนเช้า ไกด์ไม่แสดงอาการตกใจ เขาแค่ยื่นป้ายหมายเลขสามให้ผมดู แล้วก็หักมันครึ่งหนึ่ง จากนั้นก็เดินนำต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในวันที่สาม หมายเลขหกได้หายไป แล้วก็เช่นเดียวกัน ไกด์หักป้าย แล้วก็เดินต่อ ไม่มีใครถาม ไม่มีใครพูด แม้แต่ผมเองก็เริ่มรู้สึกว่าการเงียบคือกฎของที่นี่ ในวันที่ห้า ผมเริ่มฝันซ้ำๆว่าอยู่ในห้องเรียน บนกระดานดำมีแค่ประโยคเดียว ถ้าเธอเงียบ เมืองนี้จะจำเธอไม่ได้ ถ้าเธอพูด เธอจะกลายเป็นหนึ่งในนั้น ผมเริ่มสังเกตว่าไกด์มีแววตาคล้ายคนที่พยายามจำอะไรบางอย่างไม่ได้ เขาเดินเหมือนหลบภาพในหัว หลบความจริง หรือหลบความจำที่ไม่อยากให้กลับมา ในคืนสุดท้าย สมาชิกหมายเลขสอง เด็กชายวัยรุ่น พูดขึ้นมาคนแรก เขาตะโกนใส่ไกด์ว่า นี่มันเรื่องบ้าอะไร แค่ประโยคเดียว แสงไฟเปิดขึ้นเอง เสียงลำโพงประกาศเริ่มดัง หน้าต่างตึกที่ปิดตายเปิดออก พร้อมกับเสียงร้องของผู้คนที่ไม่มีตัวตน แล้วเด็กคนนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตา จากนั้นก็เงียบเหมือนไม่เคยมีอยู่ ไกด์หันมามองผม ในมือของเขามีป้ายหมายเลขห้าของผม เขาไม่หักมัน แต่ยื่นมันคืนให้ผม พร้อมกับรูปถ่ายเก่าใบหนึ่ง ในภาพคือกลุ่มทัวร์อีกกลุ่ม แต่งตัวเหมือนกับเรา ใบหน้าคุ้นๆ และตรงกลางของภาพ มีผมยืนอยู่ด้วย ผมไม่เคยจำได้เลยว่าเคยมา ไม่เคยสมัครทัวร์นี้ แต่ผมอยู่ในภาพนั้น และในมุมหนึ่งของภาพ มีตึกหลังหนึ่งติดป้ายเล็กๆว่า ศูนย์พักฟื้นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เจ็ดศพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สุดท้าย ผมตัดสินใจไม่พูด ไม่ถาม และยอมขึ้นรถกลับกับไกด์เงียบๆ ก่อนรถจะเคลื่อนออกจากเมือง เขาส่งซองเอกสารมาให้ผม ภายในมีจดหมายเขียนด้วยลายมือหวัดๆ ถ้าคุณอ่านอยู่ แปลว่าคุณคือคนที่เคยรอด แต่บางอย่างในเมืองนี้ยังไม่ปล่อยคุณจริงๆเรื่อง บ้านที่ไม่มีใครอยู่ แต่คนในนั้นไม่ยอมไม่ขาย ฉันชื่อโอลิเวียเวส อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นนายหน้าขายบ้านในอังกฤษ ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องผี ไม่กลัวบ้านร้าง ไม่สนใจประวัติฆาตกรรม ขอแค่บ้านหลังนั้นมีโฉนด มีเอกสาร ฉันก็พร้อมปิดการขาย แต่มีบ้านหลังหนึ่งที่ฉันไม่เคยลืม บ้านเบอร์สิบเก้า บนถนนเดนฟอร์ด บ้านเดี่ยวสไตล์วิกตอเรียเก่า ที่เจ้าของคนสุดท้ายตายไปเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน บ้านหลังนี้ถูกประกาศขายโดยบริษัททัส ที่ไม่เปิดเผยชื่อ เอกสารทุกอย่างครบ ราคาถูกผิดปกติ ไม่มีใครอยู่ ไม่มีประวัติอาชญากรรม ไม่มีคำว่าผีในบันทึกตำรวจ แต่ปัญหาก็คือ ขายไม่ได้เลยสักครั้งในรอบ สี่สิบ ปี ทุกคนที่เข้ามาชมจะยกเลิกกลางคัน บางคนร้องไห้ บางคนอาเจียน และทุกคนพูดประโยคเดียวกันว่า ขอโทษ ฉันรู้สึกว่ามีใครบางคนไม่อยากให้ฉันอยู่ที่นี่ ฉันตัดสินใจจะปิดดีลเองโดยไม่มีลูกค้า ตั้งใจจะเข้าไปจัด stacking ถ่ายภาพใหม่ แล้วลองเปิดขายออนไลน์ วันนั้นฉันไปคนเดียว พกกล้องขาตั้งกับแฟลช ไขกุญแจเข้าไปด้วยตัวเอง บ้านทั้งหลังเงียบสนิท ไม่มีเสียง ไม่มีแสงแดด แต่อากาศข้างในหนักเหมือนมีอะไรแขวนอยู่ในอากาศ ในขณะที่กำลังตั้งกล้องในห้องนั่งเล่น ฉันได้ยินเสียงประหลาด เสียงเก้าอี้โยกกำลังขยับช้าๆจากชั้นบน ฉันขึ้นไปดู เจอเก้าอี้ไม้โยกวางอยู่กลางห้องหนึ่ง ประตูปิดไว้ แต่รู้สึกได้ว่ามีคนอยู่ข้างใน ฉันเปิดประตู ห้องนั้นว่างเปล่า ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีหน้าต่าง มีแค่กระจกเงาตั้งอยู่กลางห้อง ฉันเดินเข้าไปยืนหน้ากระจก เงาสะท้อนยังคงเป็นตัวฉัน แต่ในกระจกข้างหลังฉัน มีคนนั่งอยู่บนเก้าอี้โยก กำลังมองฉันอยู่ ฉันหันกลับไปในทันที แต่ก็ไม่มีใคร คืนนั้นฉันกลับบ้าน แล้วก็เริ่มฝันแปลกๆ ฝันว่าฉันอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นมาหลายปี มีเสียงเคาะประตูทุกคืน มีเสียงร้องไห้จากใต้บันได และมีใครบางคนอยู่ในห้องใต้หลังคา แล้วไม่เคยได้ออกมา ทุกครั้งที่ฉันฝัน ฉันจะพูดประโยคหนึ่งกับตัวเองเสมอ ฉันไม่ขายบ้านหลังนี้ให้ใครอีกแล้ว เพราะมันเป็นของฉัน ในที่สุด ฉันตัดสินใจเลิกยุ่งกับบ้านหลังนั้น ส่งคืนเอกสารให้บริษัททัส พร้อมแจ้งว่าจะไม่รับเคสอีก พวกเขาตอบกลับมาสั้นๆว่า เข้าใจค่ะ ทุกคนที่กลับมาพูดเหมือนคุณเป๊ะเลย หลายเดือนผ่านไป ฉันฝันถึงบ้านหลังนั้นทุกคืน ฝันว่าฉันกำลังรอคนใหม่มาซื้อ ฝันว่าฉันยืนอยู่ในห้องกับกระจก และทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมา ภาพในกระจกห้องนอนของฉันจะเปลี่ยนไป จากสะท้อนห้องเดิม กลายเป็นห้องในบ้านเบอร์สิบเก้าทีละน้อย จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง ฉันเดินผ่านหน้ากระจกโดยไม่ได้สังเกต จนกระทั่งเห็นภาพของตัวเองในนั้น สวมชุดเก่าเปื้อนฝุ่น นั่งบนเก้าอี้โยก ยิ้มจ้องฉันกลับมา บ้านหลังนี้ไม่ขาย เพราะคนที่อยู่ยังไม่ไปไหนเลย เรื่อง เทป วี เอช เอส ที่ไม่มีวันดูจบ ผมชื่อคลายเป็นนักสะสมของเก่า โดยเฉพาะวิดีโอเทป วี เอช เอส หายาก ที่บ้านผมมีเครื่องเล่น เจ วี ซี รุ่นปี หนึ่งเก้าแปดสาม และชั้นวางเต็มไปด้วยหนังสยองยุค แปดสิบ วันหนึ่ง ผมเจอร้านขายของมือสองเล็กๆนอกตัวเมือง ที่มุมลึกสุดของร้าน ผมพบกับเทป วี เอช เอส สีดำ ไม่มีป้าย ไม่มีชื่อ ไม่มีปก แค่เขียนคำเดียวบนสติกเกอร์ซีดๆว่า Rewind to Live มันแปลว่ากรอเทปย้อน เท่ากับมีชีวิต ผมกลับบ้านและเสียบเทปเข้ากับเครื่อง มันเริ่มเล่นโดยไม่ต้องกรอ ไม่มีโลโก้ ไม่มีชื่อเรื่อง มีแค่ภาพกล้องวงจรปิด ในห้องนั่งเล่นที่ดูคล้ายกับของผมเอง มีโซฟา มีโต๊ะ มีทีวี และมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในเงามืด หันหลังให้กล้อง เหมือนกำลังดูบางอย่างบนจอทีวีอีกที เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงลมหายใจเบาๆ กับเสียงติ๊กๆของนาฬิกาแขวนผนัง ผมลองหยุดวิดีโอ และกรอภาพย้อนกลับ ขณะกรอ จู่ๆจอก็ขึ้นภาพ มันเป็นใบหน้าของผมเอง ผมนั่งอยู่ในห้องเดียวกับในเทป ใส่เสื้อผ้าชุดเดียวกับที่ใส่ตอนนี้ มองตรงไปยังกล้อง แล้วก็ยิ้มช้าๆ แต่นี่ไม่ใช่ฉากในวิดีโอ มันเป็นภาพสด เหมือนเทปถ่ายทอดสดผมอยู่ในห้องจริงๆ ผมรีบดึงเทปออก ไฟในบ้านดับวูบทันที จากนั้นเครื่องเล่นก็เริ่มทำงานเองโดยไม่มีเทป ภาพในจอกลายเป็นวิดีโอในบ้านของผมตอนนั้น ทุกความเคลื่อนไหวของผมถูกเล่นซ้ำบนจอแบบทันที ราวกับผมไม่ได้ดูวิดีโอ แต่ผมอยู่ในวิดีโอ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ผมตื่นสาย นาฬิกาข้อมือช้ากว่าปกติไปสามชั่วโมง แต่โทรศัพท์และนาฬิกาบนไมโครเวฟตรงเวลา ผมไปทำงาน เพื่อนร่วมงานทำหน้างุนงง คลาย นายหายไปไหนสองวันน่ะ นายรู้ตัวหรือเปล่า เมื่อวานเราคุยกันเรื่องลาออกของนายนี่จำไม่ได้เหรอ แต่ว่าผมจำอะไรไม่ได้เลย คืนนั้นผมลองเปิดเทปอีกครั้ง คราวนี้ในภาพคือผมเดินออกจากบ้าน เข้าไปในป่า หยิบของบางอย่างขึ้นจากดิน แล้วภาพก็ตัดไป ผมไม่เคยทำแบบนั้น แต่พอเดินออกไปดูหลังบ้าน มีรอยรองเท้าของผมเองจมอยู่ในดินที่ยังเปียกอยู่ ผมเริ่มสังเกตว่าทุกครั้งที่เปิดเทป ผมจะลืมวันไปหนึ่งวัน แต่สิ่งในวิดีโอยังคงบันทึกทุกอย่างเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว ผมพยายามเผาเทป แต่มันไม่ติดไฟ พยายามแช่น้ำ มันก็ไม่พัง พยายามโยนทิ้ง แต่มันจะกลับมาอยู่บนชั้นหนังสือวันถัดมา และแล้วในวันหนึ่ง ผมหยุดตื่น แต่เทปยังคงบันทึก มันเริ่มแสดงภาพของผมเดินไปเรื่อยๆ แก่ลง ซูบลง สีหน้าเริ่มไม่มีอารมณ์เหมือนหุ่น เพื่อนบ้านบอกว่าผมกลายเป็นคนเงียบๆ ไม่พูด ไม่สบตา แล้ววันหนึ่ง ผมก็หายไป ในร้านของเก่าแห่งหนึ่ง ชายคนหนึ่งพบเทป วี เอช เอส วางเด่นอยู่บนชั้น ไม่มีชื่อเรื่อง ไม่มีฉลาก มีแค่คำเดียวบนสติกเกอร์ซีดๆว่า Rewind to Live เขาหยิบขึ้น ยิ้ม แล้วก็พูดว่า ของแบบนี้หายากมากเลยนะเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ห้า เรื่องเล่าสยองขวัญในค่ำคืนนี้ที่ผมหยิบยกมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกัน ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังหรือว่าเพื่อนๆนะชอบเรื่องสั้นอะไรแบบนี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไปที่ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาเรื่องเล่าสนุกๆแบบนี้ที่เป็นแนวเรื่องสั้นเนี่ยมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในคลิปต่อๆไปนั่นเองนะฮะ แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ